ผมไม่ใช่เป็นคนที่เห็นแก่เงิน มันไม่ใช่กุญแจสู่ความสำเร็จ แต่เงินสามารถซื้อกุญแจสู่ความสำเร็จได้ คำพูดของชายคนหนึ่งที่ลาออกจากราชการเพื่อมุ่งหน้าไปสู่งานเอกชน คุณสุวัฒน์ ชาวปรีชา ผู้ก่อตั้งฤทธา ทำไมโลโก้ของฤทธาถึงเป็นหนุมาน หนุมานได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อพระรามมากที่สุด เวลาที่พระรามจะใช้อะไร หนุมานก็จะทำตามคำสั่งของพระราม หนุมานยังมีความกล้าหาญ ปราดเปรื่อง มีไหวพริบปฏิภาณ มีคุณธรรม หนุมานยังเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้ผู้ใด มีความว่องไว นอกจากพลังอำนาจอันแข็งแกร่งแล้ว หนุมานยังสามารถย่อและขยายร่างกายของตัวเองได้ตามใจปรารถนา แถมยังมีความอดทน ฟันฝ่าอุปสรรคอย่างไม่เคยย่อท้อ เป็นผู้ที่เอาชนะความชั่วร้าย สิ่งสำคัญของฤทธาคือการต่อต้านคอร์รัปชัน นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ฤทธาไม่รับงานราชการ มีความเป็นตัวตนที่สูงมาก รักในจรรยาบรรณคือการรักษาชีวิตผู้ที่อยู่อาศัย ความดีที่สะสมมายาวนาน ณ ปัจจุบัน ความดีของฤทธาก็พุ่งทะยานสู่ระดับประเทศ ด้วยเหตุผลอะไร ทุกคนน่าจะทราบกันดี แม้แต่แผ่นดินไหวก็ไม่สามารถที่จะทำลายฤทธาได้เลย